เดินทางท่องเที่ยวแบบ road trip นะครับก็คือการได้สัมผัสกับวิวสวยๆ กินลมชมวิว และก็ถ่ายรูปเก็บความทรงจำระหว่างทางนะครับ แน่นอนว่าเส้นทางขับรถเที่ยวในประเทศไทย ตั้งแต่เหนือจรดใต้นั้นสวยงามไม่แพ้ประเทศไหนๆ วันนี้ Thailand Lover ขอแนะนำ เจ็ด เส้นทางขับรถท่องเที่ยว วิวสวยติดอันดับในใจ นักท่องเที่ยวไทยหลายๆ คน มาปักหมุดเตรียมแผนออกเดินทางกันไว้ก่อนดีกว่า หนึ่ง ถนนลอยฟ้า เส้นทางสายหมอกอำเภอปัว จังหวัดน่าน ถนนหมายเลข หนึ่งสองห้าหก เส้นทางจากอำเภอปัว สู่อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ขึ้นชื่อว่าเป็นถนนเส้นที่สวยติดอันดับต้นๆของเมืองไทย เพราะเส้นทางสายนี้ถูกขนาบด้วยทิวเขา ต้นไม้เขียวขจี โดยเป็นเส้นทางสายเหนือทำให้ถนนที่ทอดตัวยาว สัมผัสไปด้วยไอหมอกในช่วงฤดูที่อากาศหนาวเย็น จึงเป็นที่มาของชื่อถนนลอยฟ้านั่นเอง สอง เส้นทางสายโรแมนติกซากุระเมืองไทย ดอยอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ หากคุณชื่นชอบการถ่ายภาพ คงต้องรัวชัตเตอร์ไม่หยุดให้กับถนนที่โรแมนติกที่สุดในภาคเหนือ อย่างเส้นทางขับ